สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับผม Mister Latte Trader นะครับ ประจำวันจันทร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของสถานการณ์ทองคำกันก่อนนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยสำหรับตัวของทองคำเองก็เรียกได้ว่าปรับตัวขึ้นนะครับทำ all time high อย่างต่อเนื่องเลย ล่าสุดครับก็เทรดกันนะครับอยู่ที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งณระดับราคานี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า all time high นะนะครับ all time high อยู่นะครับเวลานี้เลยนะครับ ซึ่งถามว่า เทรนด์ของทองคำณตรงจุดนี้เองเนี่ยถามว่าเป็นยังไง เราก็ภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่เนี่ยเราก็ยังคงเห็นเป็นภาพที่ ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องทำ all time high นะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวแต่อย่างใดขณะที่ถ้ามาดูในภาพที่เป็น time frame ย่อยลงมานะครับ ภาพที่เป็น time frame ย่อยลงมาเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพในเชิงที่ว่าราคานะครับมีการแบบปรับตัวขึ้นทำ all time high นะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนแบบว่าโดนกดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับไม่ได้แบบ ปรับตัวขึ้นทำ high ใหม่ตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เองเนี่ยเราก็อาจจะพูดได้ว่าทองคำนะครับณระดับราคาตรงนี้ กำลังทำสัญญาณที่เรียกว่า bearish divergence อยู่ แต่ นะครับแต่ถ้าดูจากตรงเนี้ยนะครับคือราคามันไม่ได้ไหล ลงไปเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมอาจจะต้องแบบมายอมมอบตัวนะ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมองทองเนี่ยย่อ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันไม่ย่อ <laughs> มันไม่ย่อ มันไต่ขึ้นไปทำ all time high ได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วจังหวะย่อของทองคำในช่วงหลังมันเนี่ยมันก็แบบแค่ระดับแบบเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยณระดับราคานี้นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าจะเล่นเนี่ย อาจจะพูดได้ว่าตราบใด ที่ตัวของทองคำเนี่ย ยังไม่หลุดตัวของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ลงมา ก็ยังคงเป็นภาพของการแกว่งตัวขึ้น ทำ all time high อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นนะครับ เราก็อาจจะพูดได้ว่าหากราคาทองคำยังไม่ปรับตัวลงมาหลุด สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญโดยประมาณเนี่ย ถ้ายังไม่หลุดลงมาตรงจุดนั้นนะ ก็ยังมองว่าทองคำครับมีโอกาสที่จะลุ้นทำ all time high ต่อ ในค่ำคืนนี้เลยนะครับ ซึ่ง ถ้ามามองในเชิงของตัวเลขเศรษฐกิจกันก่อน ในเชิงของตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ย เราจะเห็นว่า ใน week นี้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่โหลดไม่ขึ้นแป๊บนึงนะ โอเค ใน week นี้เนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจที่แบบ สำคัญสำคัญเนี่ย มีแค่ตัวเดียวเลยนะครับ อยู่ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับ คือตัวเลขสินค้าคงทน ออเดอร์สินค้าคงทนนะครับ แต่ในระหว่าง week เนี่ยนะครับ มันไม่มีตัวเลขที่แบบสำคัญแบบมากๆอ่ะ แต่ถามว่าตัวเลขแบบเล็กๆน้อยๆมันมีไหมนะครับ มันก็มีนะครับ แต่ก็ ไม่ได้มี Impact นะครับ ไม่ได้มีนัยสำคัญนะครับ ต่อราคาทองคำ มากนักสักเท่าไหร่นะครับ อย่างวันจันทร์เนี่ยนะครับ ถามว่ามีอะไร ก็จะมีแบบพวกเนี่ย three month bill action นะครับ พวกเนี้ยก็จะมีประมูลตัวพันธบัตร อ่า ซี บี อ่ะนะเอา bill อ่ะนะครับอืมการสามเดือนหกเดือนนะครับ อืมพวกนี้นะ อืมไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะใน week นี้ ก็จะมีตัวนั้นแหละนะครับ กับพวกตัวเลข jobless claim นะครับ หรือตัวเลขอัตราการจ้างงาน รายสัปดาห์นะครับนั้นก็แบบอาจจะเห็นได้ในวันพฤหัสเนาะ อ่าอันนั้นก็พอพอมีนัยยะอยู่บ้างนะนะครับ แล้วก็ตัวเลขพวก พี เอ็ม ไอ อันเนี้ยอาจจะต้องติดตามกันสักเล็กน้อยนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่ได้ ถึงขั้นแบบ กองแล้วติดสาม สามไอ้สามดาวก็ได้ เออแต่ก็ก็ติดอยู่แบบสองดาวนะค่อนข้างที่สำคัญในระดับหนึ่งนะครับ ตัว global พี เอ็ม ไอ โอเคนะครับ เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ที่จะมา หนุนนะครับให้ทองคำปรับตัวขึ้นแรงๆ หรือแบบลงแรงๆนะครับ แต่ในเชิงของราคานะในเชิงของเทคนิคเองเนี่ย มันกลับเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมา ถัดไปครับมาดูในส่วนของ Bitcoin นะครับ ถ้ามาดูในส่วนของ Bitcoin กันเนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะ เหมือน จะเป็นประมาณนี้ เริ่มย่อๆลงมานะครับในวันนี้เองเนี่ยล่าสุดครับก็อยู่ที่ระดับ หกหมื่นแปดพันสองร้อย เหรียญนะครับสำหรับตัว Bitcoin โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราก็เห็นนะครับถึงการกดกดกดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับในช่วงหลังมานะครับตัว Bitcoin ซึ่งถ้าดูตัวของแท่งเทียนในวันนี้เทียบกับแท่งเทียนวันที่แล้วเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลยว่าวันนี้ทำสัญญาณ bearish engulfing นะครับก็คือเป็นสัญญาณการกลับตัวแบบหนึ่งนะครับในเชิงของ แท่งเทียนเนาะแล้วก็ในเชิงของพวกแนวรับแนวต้านเนี่ยนะฮะเห็นว่าแนวต้านเองก็เนี่ยขึ้นไปเหมือนจะทำเป็น false break เออเหมือนทำเหมือนจะเป็นแบบการเบรกขึ้นไปนะครับแล้วก็กลายเป็น false break ลงมานะครับดังนั้นสำหรับตัว Bitcoin เองเนี่ยณระดับราคาปัจจุบันนะครับค่อนข้างดูแล้ว น่าเป็นห่วงนะครับ น่าเป็นห่วงว่า จะกลับมาเป็นภาพของการ พักฐานอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง ในค่ำคืนนี้เนี่ยถ้าพักฐานสำหรับตัว Bitcoin ถามว่า จะลงไปได้ถึงระดับไหนนะครับเราก็มองแนวรับที่ระดับ หกหมื่นเจ็ดพัน หกร้อย เหรียญนะครับอันนี้คือแนวรับที่หนึ่ง กับอีกแนวรับหนึ่งนะครับก็คือแถวๆระดับ หกหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งนะครับก็เป็นสองแนวที่ค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญนะครับสำหรับตัว บี ที ซี เนาะส่วนแนวต้านเองเนี่ยก็จะอยู่แถวตรงนี้ครับ หกหมื่นแปดพัน สี่ร้อย นะครับ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย อืมจะ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย สำหรับตัว Bitcoin เนาะก็เป็นแนวต้านสำคัญนะครับก็คิดว่า น่าจะผ่านได้ลำบากอยู่พอสมควรนะครับเพราะงั้นก็ต้องมา ลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าเอ้ย เออ ถ้าหลุดตรงเนี้ยลงมาเนี่ยหก หกหมื่นแปดพันลงมาเนี่ยก็ confirm แล้วนะครับตัวพักมาแบบ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ได้เลยนะครับสำหรับตัว Bitcoin ก็คิดว่าน่าจะเข้าสู่ภาพของการพักฐาน สักทีนะครับหลังจากขึ้นมา ตอนแรกนี่ทำท่าเหมือนจะเบรกขึ้นไปได้เดี๋ยวตอนนี้ก็เหมือนจะกลับไป พักอีกรอบหนึ่งนะครับก็ส่วนทางกันกับตุ่มทองคำนะนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin ถัดไปมาดูในส่วนของค่าเงินดอลลาร์ Dollar Index เนี่ยเป็นไงนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูในส่วนของ Dollar Index นะเราเห็นเลยว่า Dollar Index เองเนี่ยกลับมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้นะครับซึ่งการที่กลับขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้เนี่ยตรงจุดนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่บอกแบบง่ายๆก่อนนะครับแต่ว่าเอ้ยดอลลาร์เนี่ยอาจจะเป็นภาพของ uptrend นะครับซึ่งถ้าเป็น uptrend เนี่ยอะไรก็ตามที่เทรดที่มันอยู่ตรงข้ามกับสกุลเงินดอลลาร์เนี่ย ก็ควรที่จะมีมูลค่าที่มันน้อยลงนะครับอย่างเช่น Bitcoin อย่างเงี้ยเออมันเทรดเป็น บี ที ซี ยู เอส ดี ยู เอส ดี เพิ่มขึ้น บี ที ซี ก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าไปดูเทียบกับทองคำเนี่ย ทองคำเนี่ยกลับทำ all time high สักงั้นนะครับดังนั้นในความหมายก็คือ แม้ว่าดอลลาร์จะแข็งค่านะครับแต่ ตัวของทองคำเนี่ยมันยังมี demand นะครับที่ต้องการมากกว่านะครับมากกว่าดอลลาร์ที่มันแบบแข็งค่าสักขนาดนี้ซะอีกอะ่ะเพราะงั้นทองคำเนี่ย <laughs> เรียกว่า bullish มากๆเลยนะครับอืมจะเห็นว่าตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่านะครับมีแนวโน้มที่กลับมาแข็งค่าได้นะครับชั่วคราวเนาะก็มองว่าแนวรับ หนึ่งร้อยสามจุดแถวๆจุดสี่สามนะครับแนวต้านไป หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ นะครับอืมตามตรง dollar index นะครับ อืม อาจจะต้องมาดูตัว dollar index กันบ้างนะครับเพราะว่าเราก็เทรดทองเทรดบิตคอยซึ่งมันก็เทรดกันเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับ เป็น factor หนึ่งนะครับที่ต้องให้ความสำคัญกัน ถัดไป เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตลาดฟิวเจอร์กันสักหน่อย ถามว่าตลาดฟิวเจอร์ยัง เอ่อไหนนะหาไม่เจอ <laughs> ฟิวเจอร์อย่างตัวของดาวโจนส์อ่า เป็นไง ดาวโจนส์เนี่ยยังคงปรับตัวขึ้นมา ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็วันนี้เองเนี่ยอาจเรียกได้ว่าทำ all time high ใช่ไหมเนี่ย อืมใช่นะวันนี้ทำ all time high แล้วนะทำทำ all time high อีกแล้วนะครับ ก็ อยู่ที่ระดับ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสิบสาม จุดเนี่ยนะครับ ขึ้นไปทำ all time high อีกแล้วนะ ค่ะที่ถ้ามองในเชิงของอืม indicator อย่างพวก อาร์ เอส ไอ อย่างเงี้ยนะครับก็เอออาจจะเห็นว่าแบบ อ๋อไม่ใช่ divergence ดูผิด <laughs> กำลังจะบอกว่าเกิด divergence แต่จริงๆตรงนี้ไม่ใช่ divergence นะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย divergence ที่ดีอ่ะนะครับหรือถ้าเป็น bearish divergence ที่ดีอ่ะ อาร์ เอส ไอ ควรขึ้นไป อยู่ในโซน overbought ก่อน ก่อนที่จะหลุดลงมาแต่ตอนนี้ยังขึ้นไป overbought ไม่ได้เลยอ่ะนะครับแต่ถ้าดูในเชิงของแบบ โมเมนตัมเนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยก็เริ่มมีการ หักหัวลงมานะครับอยู่ที่ระดับ หกสิบห้า แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพที่บอกแบบง่ายๆนะครับว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยตัวของเอ่อ ยู เอส สามสิบ นะครับหรือดาวโจนส์เนี่ยกำลังเข้าสู่ภาพของการพักฐานอยู่หรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยเรามองแนวรับครับสองแนว สี่หมื่นสองพันห้าร้อย จุดนะครับกับ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย จุดแนวต้านเนี่ยนะครับก็มองอีกแนวหนึ่งนะครับอยู่ที่ระดับ สี่หมื่นสามพันสองร้อย จุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์นะในค่ำคืนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสุ่มเสี่ยงย่อนะสุ่มเสี่ยงย่อเลย นะครับ ถ้าไปดูในส่วนของ NASDAQ ล่ะ ถามว่า NASDAQ เป็นไง NASDAQ เนี่ยชัดเจนกว่า เห็นว่า NASDAQ เองเนี่ย ยังเป็นภาพของการ หักหัวลงมานะครับ อาร์ เอส ไอ หักหัวลงมาเนี่ยล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบหก แล้วก็ราคาเองเนี่ยยังไม่ค่อยไปไหนนะครับ จะขึ้นไป ก็ติดอยู่แถวเนี้ยนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปทำ all time high ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เริ่มเหมือนจะ ย่อๆลงมาแล้วนะครับ เราก็มองแนวรับสำหรับตัวของ NASDAQ Future เองเนี่ยนะครับแถวๆระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับกับ สองหมื่น จุดนะครับ แนวต้านเองเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบห้า จุดนะฮะสำหรับตัวของ NASDAQ Future เองนะครับ ดังนั้นโดยภาพรวมมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าราคาเองนะครับยังคงเป็นภาพของการแกว่งตัวลงนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับตัวของ NASDAQ Future นะครับในช่วงนี้เนาะทั้งดาวโจนส์นะครับทั้ง NASDAQ ในวันนี้เนี่ยดูแล้วเป็นภาพที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะ มา อัปเดตนะครับ อัปเดตในส่วนของมุมมองตลาดไม่ว่าจะเป็นทั้งทองคำบิตคอยน์นะครับ ตัวของพวก Dollar Index เองนะครับ หรือตัวฟิวเจอร์ดัชนี ต่างประเทศนะครับ อย่างดาวโจนส์ NASDAQ การครบถ้วนแล้วนะครับ ก่อนจากกันไป ยังไงก็ฝากกดติดตามกลุ่มไลน์นะครับ จี โอ เอฟ เอ็กซ์ Latte ด้วยนะครับ กลุ่มไลน์นี้นะครับ เป็นกลุ่มไลน์ที่เรา มีซิกนะครับ เป็นซิกของทองคำนะครับ แล้วก็เป็นซิกของ Bitcoin นะครับ ถ้าหากใครอยากได้สัญญาณการซื้อขายทองคำนะครับ แล้วก็ Bitcoin ดีๆเนี่ย ก็ติดตามได้ในกลุ่มนี้เลยนะครับ เรามีการอัปเดตนะครับ ตลอดเช้ากลางวันนะครับ แล้วก็ตอนค่ำเลยนะครับ อีกทั้งยังมีการอัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจในกลุ่มไลน์นั้นด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับ อยาก ติดตามนะครับ เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเองนะครับ ได้แบบฉับพลันนะครับ ครบครันทันเหตุการณ์เนี่ยนะครับ ก็แอดมานะครับ มาอยู่ในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ โอเคครับ วันนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ